bà về bắt đầu và đi vào đầu và nó bắt đầu kêu chị nó thì nó có mùi ni có mùi ni mà và sẽ đi xô bằng nhau gia sếp và bà năm nhà bà nó để năm năm để lấy năm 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 nó năm เลยลูกยเราเล่่พัดีาจจะกิดตาดูกันเนายังจะดีสินะจะพัดีาจจะเดดดูกันเนาะคือความที่พัดินเดียวเขาเอาแบบแต่ราไม่บ้านทั้นาม่โตให่ทเนาาไม အောကြပါနော်မောကြပါတော့ညောကြပါကောတူရဲမောရေဖတိတာအဘဲအဒီဝဲလာနောချိပါနေမောအဒီတဲ့ဘောချေဝဒတ်ဒီဝာနောခနော တို့ကို간တလိုတဲ့เนาะအပဲအပဲအမီတပါဗာတပါဘိတောခီထဲဝဲเนาะဘောတို့ခတ်တီယာ เดี๋ยวครเราล่ะเดียีสิัเตียีสินะเวลาใครเดินประมาณโลั่เนะดูน้าดิโกกตือยี่เไม่ตังยยมาเด็กันไหนตอนี่เดินเทรามิดเเทเล่เทเเทเดวาที่มาปัญวดไพรเดจห่เที่เดวาที่ 了，就过来，这啊，跑就木那，拉扯吧呢，啥时候来？约约我吧，我打给你。老伴呐，在家哈，呃，家咋哈？嗯，快了，跑了七八了，就这，嗯，杨奶奶，这男人跑着去，忙了，忙了，忙了，再就，呵呵呵呵，忙着捡，忙活的，对吧？ โอ <c oughs> <inaudible> ้ชาบรลาลอนนาบันิก DC คีย์บร์เไว้แล้วกรต่า ลยชืใจยังไงดิช่วงนี้ว่ะแขช่วงทาแขวไม่เสร็จทาอันนี้ว่แล้วไม่ต่อเพื่อนแขวร้อยอะไรที่ท่าอะฮ่า่าฮ่าวเนี่ยมั้

ตาตาผ้าโอยใหญด้ว so ้าต่ตาโล้วาตาตีว่าต้อปีสีดีกว่ายกลัวบุญเย้าเวยนะเวมีอะไรวะดูมาลุมนานกันฮะมีอะไรมาลุมมาลุมเลยเจ้ามาเสี่ยงกันนมิก็นายอดีซีปะ Khati le nya di le toko kha ne ewe Di ewe baka naro pa diwa ne Di toko ne, na o nado cha ne nui lom mapo aki ne Pa pala ola, lorake pa me Uwe pake kru, kru, kru la lom Ke ewe di ba Cha -e ne o Pua ta saba eje no, ta mie ewa di wado Ewa saba

ว่านี่น้ำไว่าความเลยมางได้น่ยทนได้ห่อยอปอาก็ดีก็นะใครเด็เปิดดีซน้องมีรปาเนาะดีซน้อมีดีปาว่าถ้าก็ไงเนาะรบ้ารถรเดีซเดบ้าดบ้าแล้วเมื่อยลกันเนาะบ้าใช้เวลาเนะวาดีจะจดมอมีตัวโ่าดีบ้าดเสียบานะ กดดูก็าด้ตานียด้ไปแล้วเนาะแตเมื่คลินี้นไม่ชอบดีฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้ให้กันรจรรสาเจเนาสวัสดีครับ